พญาครุฑนี่เราถือว่าเป็น มีองค์เดียวนะครับ คือเป็นวิหกกึ่งเทพนี่คือพญาครุฑเป็นวิหกกึ่งเทพมีความยิ่งใหญ่มีความอภินิหารมากมายเหลือเกินมีฤทธากายสิทธิ์เทียบเท่ากับมหาเทพ แล้วก็ตำนานนี้ก็มีหลายตำนานด้วยกันบางตำนานก็ว่าเกิดขึ้นจากเมือกใครเกิดขึ้นเองเกิดโดยพระนารายณ์เป็นผู้สร้างก็แล้วแต่ตำนานแต่เกณฑ์ความจริงแล้วใกล้เคียงกันแต่คนไทยเราจะยึดถือตำนานที่ถือมาจากเกิดจากไข่ ก็คือจริงๆแล้วพญาครุฑเป็นลูกของพระกัสยบฤาษีกับพระนาง วินตา เพราะนั้นพญาครุฑจึงมีนามแรกเลยคือนามว่าเวนไตยจริงๆแล้วพญาครุฑพญานาคก็คือพี่น้องร่วมบิดาแต่ต่างมารดากันนั่นเอง แล้วก็พญาพญาครุฑก็ขอพรพระนารายณ์ว่าขอเป็นศัตรูพญานาคตลอดกาลขอให้ตน จับพญานาค